สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้แพ็คนะคะก็พามาอยู่ที่หน้างานก่อสร้างจริงๆค่ะด้านหลังนี้นะคะกำลังเป็นขั้นตอนของงานฉาบผนังค่ะหลายคนนะคะอาจสงสัยว่าแค่ฉาบผนังเนี่ยมันสำคัญยังไงกับบ้านนะคะหลายคนคิดว่าแค่ปาดปูนให้เรียบนะคะก็จบแต่จริงๆเนี่ยงานฉาบนี่แหละค่ะเป็นตัวบอกคุณภาพบ้านได้เลยค่ะเพราะผนังนะคะก็คือสิ่งที่เราเห็นทุกวันแล้วก็สัมผัสทุกวันค่ะอยู่กับเราตลอดเวลาค่ะลองนึกภาพดูนะคะถ้าผนังไม่เรียบเนี่ยมีรอยคลื่นมีรอยแตกนะคะหรือมุมไม่ตรงเนี่ยถึงจะซื้อสีแพงๆมาทานะคะก็ไม่ช่วยนะคะเพราะพื้นฐานมันไม่ดีค่ะ เหมือนเวลาเราจะทาสีรถนะคะแต่ถ้าพื้นผิวรถเนี่ยมันเป็นบุบแล้วก็เป็นคลื่นนะคะต่อให้ใช้สียี่ห้อหรูหรายังไงนะคะก็ไม่สวยค่ะบ้านก็เหมือนกันเลยค่ะพูดง่ายๆนะคะก็คือบ้านสวยหรือไม่สวยนะคะก็เริ่มตั้งแต่งานฉาบผนังนี่แหละค่ะแต่สำคัญนะคะไม่ได้มีแค่ความสวยนะคะงานฉาบเนี่ยยังเกี่ยวกับความแข็งแรงของผนังด้วยค่ะถ้าฉาบหนาไปหรือน้อยไปนะคะก็เสี่ยงแตกร่อนค่ะเวลาผ่านไปสักพักเนี่ยก็มีปัญหาแน่นอนค่ะ แล้วถ้าเกิดร้าวนะคะน้ำก็มีโอกาสซึมเข้ามาในผนังบ้านค่ะมีเชื้อราออกมานะคะแก้ทีหลังก็จะยากแล้วก็เสียเงินเยอะเลยค่ะ เพราะอย่างนั้นนะคะทำให้ได้มาตรฐานเนี่ยตั้งแต่แรกก็จะช่วยประหยัดทั้งเวลาแล้วก็ค่าใช้จ่ายไปได้เยอะเลยค่ะจริงๆงานฉาบนะคะก็ไม่ได้แค่ปัดปาดแล้วก็ ให้เสร็จนะคะแต่ต้องมีการเก็บแนวเก็บมุมเก็บรอยนะคะใช้เตียงดึงให้เสมอกันทุกจุดค่ะ เรียกว่าเป็นงานที่ต้องอาศัยฝีมือแล้วก็ความละเอียดของช่างจริงๆค่ะงานฉาบนะคะก็เหมือนกับการใส่เสื้อผ้านะคะให้บ้านนะคะถ้าตัดเย็บดีก็ใส่แล้วดูสวยค่ะดูมีภูมิฐานนะคะแต่ถ้าทำลวกๆเนี่ยต่อให้โครงสร้างดีแค่ไหนก็หมดหล่อค่ะ ผนังเรียบเนียนนี่แหละค่ะที่ทำให้เวลาทาสีออกมาแล้วดูแพงนะคะดูหรูขึ้นค่ะบ้านก็จะดูจบงานจริงๆค่ะสรุปง่ายๆเลยนะคะก็คืองานฉาบผนังไม่ได้เล็กน้อยอย่างที่หลายคนคิดค่ะแต่มันคือรายละเอียดที่กำหนดคุณภาพของบ้านทั้งเรื่องความสวยงามแล้วก็ความแข็งแรงค่ะเพราะฉะนั้นนะคะใครที่กำลังสร้างบ้านอยู่นะคะอย่าลืมดูขั้นตอนให้ดีๆนะคะแล้วก็บ้านที่ดีเนี่ยเริ่มจากรายละเอียดเล็กๆค่ะแล้วเดี๋ยวจะพาไปดูข้างในกันค่ะว่าตอนนี้นะคะช่างกำลังทำ อะไรกันอยู่ค่ะไปดูกันเลยค่ะ
ដាក់ក្រដាសពូនខ្ញុំឲ្យទៀត
ก็อาจจะทาง
ថែម ក្រដាសពូន ឲ្យ
ขรุขระนิดนึงนะคะ นี่ค่ะเข้ามาค่ะช่างก็กำลังเค้าปูนกันอยู่ค่ะเตรียมฉาบค่ะ ตามเข้ามาเลยค่ะ อาจจะดูวุ่นวายนิดนึงค่ะ และตอนนี้นะคะ ช่างก็กำลังเคาะปูนนะคะ เตรียมที่จะฉาบผนังด้านหน้าบ้านค่ะ หลังนี้นะคะ อยู่ที่ หนึ่งร้อยแปด ตารางเมตรค่ะ ซึ่งมี สาม ห้องนอนแล้วก็ สอง ห้องน้ำค่ะ เดี๋ยวแอบมาดูหน้าบ้านกันนิดนึงค่ะ นี่นะคะ ก็เหลือการงานฉาบผนัง แล้วก็จะเก็บผนังให้เรียบเนียนอีกทีค่ะ ในส่วนของตรงนี้นะคะ ก็จะเป็นส่วนของห้องนอนใหญ่ค่ะ ซึ่งมีฉาบไปรอบหนึ่งแล้วนะคะ และเดี๋ยวอาจจะมีการเก็บให้เรียบร้อยอีกทีค่ะ ซึ่งเป็นส่วนของการเก็บงานค่ะ แล้วก็ห้องน้ำนะคะ ตรงนี้เป็นส่วนของห้องน้ำค่ะ ห้องน้ำเข้าได้สองทางนะคะ ก็จะเข้าฝั่งนี้ได้ค่ะ แล้วก็เข้าทางด้านนี้ได้ค่ะ เพราะว่าทางฝั่งนี้ค่ะ ก็จะเป็นห้องนอนของทางลูกชายของเจ้าของบ้านค่ะ อันนี้ก็มีการฉาบไปเรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วเดี๋ยวเราจะมาอัปเดตให้ดูเรื่อยๆค่ะว่า เสร็จจากงานฉาบผนังเนี่ยต่อไปเราจะทำอะไรกันต่อนะคะ แล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่ไลฟ์หน้าค่ะ
พูดตามกล้องอ่ะ